สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ วันนี้กลับมากันอีกแล้วกับ Royal Enfield นะครับรถค่ายอินเดียนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวไหนนะที่เราจะรีวิวนะครับ ตัวเดิมอีกแล้วนะ Meteor 350 Supernova แต่เป็น Supernova ที่ต่างสีออกไปนะครับ เมื่อวานกับวันก่อนนะ คลิปที่ลงไปล่าสุดก็คือรีวิวเป็นคันสีน้ำตาลนะครับสองคันลงไปแล้วนะ ไปดูได้ที่หน้าแฟนเพจ แล้วก็นะ เดี๋ยวมาไล่รถ ทีละคันดีกว่าอันนี้ก็ Street Twin นะ คลาสสิกนะครับ บอกเลยว่าคลาสสิกตอนนี้เราเยอะมาก Street Twin T100นะครับ W800 นะครับ แล้วก็นี่ Meteor 350 อันนี้เพิ่งติดจองนี่เพิ่งติดจองสีดำนะครับ Supernova คันนี้ยังอยู่นะคลาสสิกยังอยู่นะครับ แล้วก็รอปล่อยอีกคันหนึ่งนะ แต่ว่าคันที่เราจะมารีวิวนะ ไม่ใช่คันนี้ไปดูครับผม จอดหล่อเป็นบอยแบนด์อยู่นี่นะครับนะฮะก็บอกเลยว่าตอนนี้รับสมัครลูกค้าจำนวนมากนะครับนะฮะรถโคตรเยอะนะฮะรถเยอะแล้วนะครับ ช่วยเอารถเอาไปขี่ทีนะครับ และนี่คือ Royal Enfield Meteor 350 Supernova สี blue นะครับ รถปี 2020 คันนี้วิ่งเท่าไหร่มาดูเลขไมล์กันดีกว่า คือไมล์น้อยทุกคันนะ คันนี้ก็ 9,149 โลนะครับนะฮะ Super Meteor 350 ไม่ใช่ Super Meteor นะครับ ก็ความแตกต่างนะสำหรับ Supernova นะครับกับ Fireball แล้วก็ Stella นะครับนะ Supernova มันจะได้ชิวหน้ามานะครับ เต็มๆ แล้วก็มี บางคันก็ติดมาให้นะ บางคันก็ไม่ติดมาให้อันนี้รู้สึกว่าติดเพิ่มมานะครับ ได้เป็นกันล้มอันใหญ่นะครับ แล้วก็พิงหลังนะครับที่มีมาให้ แล้วก็สีเป็นสีพิเศษนะ standard โรงงานก็จะมีเป็น ABS มาให้เรียบร้อยนะครับ1สูบลูกโต 350 ซีซีมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม สตาร์ทแชร์เดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ เสียงรอบเดินเบานุ่มๆ ท่อเดิมๆมันก็จะเงียบๆหน่อย เสียงอย่างดีนะครับ กับราคาเร้าใจนะครับ เราเปิดเพียง 150,000 บาท ซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์มีงบเท่าไหร่ก็ลองมาคุยกันดูนะครับนะคันนี้ก็ standard โรงงานมีขาตั้งคู่มาให้เรียบร้อยนะครับนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าคันนี้ สำหรับวันนี้ทั้งหมดเวลาของThunvaOfficial ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าจะพาทุกท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ